สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาร้านข้าวขาหมูพอสี่สาขาที่สองค่ะ แล้ววันนี้นะจะพาตัวแม่ที่กินแล้วจะคอมเมนต์ได้ว่าอร่อยจริงหรือไม่อร่อยจริงนะคะนางรออยู่ข้างในแล้วไปเลย สวัสดีจ้า เอ้า <laughs> นี่นะคะ
พร้อม
พร้อมพร้อมโดนด่า
วันนี้ที่สั่งมาที่เขาบังคับสั่งมานะคะ
ทำใจแป๊บ
ก็จะมีเนื้อล้วน มีหนังเอ็นใช่ไหม
เอ็นไส้
เอ็นไส้เหรอ เออเอ็นไส้
อ่า
อันนี้คากิ เต้าหู้ไข่นั่นไม่รออะไรแล้วกินแล้ว
ไข่ เออ
อันนี้เนื้อหนังเออแล้วก็มีต้มฟักกับมะระ
เนื้อหนัง แล้วมี
ซึ่งสั่งมะระอย่างเดียวแต่บังคับให้เอาฟักมาด้วย
เราก็อยากให้กินหลาย ๆ อย่าง จะได้รู้ว่า เอ้ย มันอร่อยหรือเปล่านะ
พร้อมเวอร์
ไปลุย
ซ่อมร่วงอะล้างให้ดี
นั่นไง
อ่ะ
นี่ลองเนื้อหนังก่อน
เอ้ย
อ่ะได้
เออน่า
เน้นเค็มไม่เน้นหวาน
ใช่
ซึ่งชอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็แจ้งไปเลยสำหรับใครที่ชอบกินเค็มนะคะ
อ่า
ไม่ได้เน้นกินหวานที่นี่น้ำจะเป็นสไตล์นั้น
เป็นไงคะพี่อาร์ม
โอเค
อร่อยครับ
อร่อยหรือหิวอร่อยหรือหิว เราก็จะเริ่มจากเนื้อหนังก่อนนี่ข้าวขาหมู
เราชอบเอ็นไอยเราชอบคากิ
ชอบคากิโหดว่ะ
ปกติปกติกินเนื้อเอ็น
น่ะ พี่ชอบเอ็นปะทำไมอ่ะ
หนุยเขานุ่มว่ะ
งอจะบอกว่าเราใช้หม้อซูวีต้มนะคะ ไม่ได้หม้อธรรมดานะจ๊ะ
อืม หนุยอร่อย
เพราะอะไรเพราะอะไร
หม้อซูวีเป็นหม้อที่แบบจำกัดความนุ่มของหมูได้ คือสมมติว่าเราอยากให้สุกเท่านี้เก็บความนุ่มความชุ่มของหมูไว้มันก็เลยนุ่มขนาดนี้ไงคะ
อืม
คือคอนเซ็ปต์เขาคือขาหมูแห่งโลกอนาคต
อือหือ
อืม
หงอเวอร์ปะล่ะ
นี่กูกินเสร็จแล้วเป็น time machine ย้อนได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ดูชุดกาว เราใส่ชุดกาว
เออมีหน้าเราอยู่
นักวิทยาศาสตร์
เออว่ะ
เราแซวอยู่
หนอข้างในเป็นห้องแลบเหรออืมเนื้หนังผ่านดีอร่อยคากิเป็นส่วนที่ไม่ค่อยได้กินแต่วันนี้จะกินละกันไหนๆมาชิมแล้ว
อืม ต่อไป
เออคากิก็อร่อยเฮ้ยนี่ติดเค็มอ่ะดีอ่ะ
เพราะว่าที่อื่นมันจะแบบ
ก็ปกติเจอหวาน
ใช่
อืม
หลายๆคนบอกว่าขาหมูที่อื่นมันจะออกหวาน
อืม
อย่างของเราอ่ะ เอาออกเค็มนิดๆ
อืม
แต่ไม่ได้เค็มแบบ ไม่ได้เค็มเป็นโรคไตนะเด้อ
ก็ไม่ตัดขาแต่เอาไตออก
ผักดองก็ดี
ไม่เป็นเบาหวานแต่เป็นไตแทน
ผักดองก็ดี
ผักผักดองเออผักดองดี
ผักดองอืม กระเทียม กระเทียมไหม กระเทียม กระเทียมของเราแกะแล้วนะจ๊ะ
จิ้มไข่ก่อน
ไข่นี่โลเองนะจ๊ะ
โหลเองอย่างกับสำเภา
เป็นไข่เป็ดที่โลว่าสี่ชั่วโมง
หรอเรื่องไข่เป็ดเหรอ
อืมไข่มีรสชาติน้ำเข้าไปในตัวไข่ดีใช่
ยังไม่โดนด่า ยังไม่โดนด่า
ยังไม่โดนด่า
นี่ไม่กล้ากินเลยนะเนี่ย ซุปอะกินย่างตุ๋นนะ แต่ตุ๋นนะ
ไส้ต้องเบิ้ลนะไส้อะต้องเบิ้ลหน่อย
คือไส้ที่ไม่
ขายเมอีกเมนูหนึ่งไหม
ไม่เหม็นนะ
เอาไส้ที่นี่ไปทอดแล้วจิ้มซีอิ๊วหวานจริงไส้ดีมาก
อืม
เอ็นก่อนเอ็น
คือจะบอกว่าหมูอะค่ะ ใช้ของเบทาโกทั้งหมด
เหรอ
อืม
หมูเนี่ยขาหมูอะนะ
ใช่ค่ะ เราใช้ของเบทาโกทั้งหมดเลย
อืมไส้หมูแพงนี่มันขายจานละพันสองป่ะเนี่ย
ขายถูก
No
จริง
ดูราคาก่อนบอกราคาให้
ห้าสิบ
ก็ราคาปกติทั่วไป
ใช่
เออว่ะห้าสิบหกสิบนะไม่ได้แพงเกินไป
ใช่ ให้ทุกคนกินได้ค่ะ
อืมเอ็นก็อร่อยเต้าหู้เอานิดเดียวแล้วป้าไม่ค่อยชอบกิน
อู้อร่อยออก
นิ่มนะไม่แข็ง
เดี๋ยวจัดอันดับให้นะขอกินให้ครบก่อนเออเต้าหู้อร่อย
บอกแล้วไม่เหมือนที่อื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาเรื่องด่าก่อนเดี๋ยวหาให้ได้ก่อนแป๊บนึง
ไม่เพราะว่าปกติหน้าตาแบบเนี้ยมันชอบแข็งเต้าหู้แบบเนี้ย
อืม
มันชอบเหม็นเกินไปด้วยอันนี้กลิ่นโอเคอืมแล้วมันนิ่มมากเลยอะเต้าหู้อะเมื่อกี้ชิมเนื้อไปแล้ว
อืม
อืมก็ชิมอีกคำหนึ่งอืม
มันนุ่มอ่ะ
เดิมเด่นเรื่องนุ่มจริง
บอกแล้วมันนุ่มแม่
ว่าไม่ได้ว่ะต้มมะระ
อันนี้เป็นตุ๋นนะ ไม่ได้ต้ม เป็นตุ๋น มะระตุ๋น ฟักตุ๋น
ตุ๋นก็ได้เรียกผิดก็ไม่ได้ตุ๋นอ่ะหายร้อนนั่งเหอะ
ระวังนะลวกปาก
มีเรื่องติละ
นั่นคือ เดี๋ยววันเพิ่มมันจะไม่เค็มมากนะ
ไม่ใช่ต้มมะระมะระไม่ขมคนอื่นชอบกูไม่ชอบกูชอบมะระขมขม
ขมมันกินยากไง
อืม
พี่ว่าพี่ว่าโอเคแล้ว
นี่ชอบขมวันนี้
เหรอ
อืม
ถ้าเป็นต้มอาจจะขม ถ้าเป็นตุ๋นนะมันจะไม่ค่อยขม
ไม่ชอบขมขมอ่ะ
อันนี้จะไม่ขมเลยมะระที่เนี่ย
อ่ะใครชอบไม่ขมก็คืออันนี้เดี๋ยวรอเจ้าของมาจะมาถามเจ้าของอีกทีตอนนี้จะกินก่อนนะคะ
แล้วค่ะ เออ
เมื่อกี้กินอยู่นะก็ถามว่าไม่ถามหน่อยเหรอว่าทำไมอยากเปิดร้านข้าว
เออ ก็มากินแล้วไม่ไม่ถามเลยแบบ เฮ้ยสอนโยคะทำไมเปิดร้านข้าวไม่ถาม
ไม่เพราะว่าที่รู้จักส่วนตัวคือมันเป็นคนไม่ชอบเวลาว่างถ้ากูว่างต้องหาอะไรทำก็เลยไม่ค่อยสนไม่ค่อยแปลกใจที่อยู่ดีเขาจะเปิดอะไรเติมเต็มไปหมดอ่ะทำไมเปิดร้านข้าว
อ่ะก็จริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นของน้องเขย
อืม
แล้วก็เราเห็นว่าข้าวอ่ะทุกคนก็กินทุกวันอยู่แล้วอาหารเนี่ยมันขายง่าย
อืม
เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดขึ้นเราก็เลยเอ้ยเปิดร้านข้าวดีกว่า
อืม อืม
ซึ่งน้องเนี่ยสาขาหนึ่งก็ทำมาสี่สิบกว่าปีแล้ว เราก็เลยเอ้ยน้องให้มาเปิดตรงนี้แถวๆนี้เพราะลูกค้าเยอะ เราก็เลยอันแหละอ่าได้ทีเปิดประมาณนี้
ซึ่งจริงแล้วมันพูดเองของมันตรงนั้นน่ะว่าเผื่อโควิดมันมาอีกรอบจะได้มีอะไรทำ
<laughs> ไปบอกเขาทำไม
อืม เดี๋ยวรอถามเจ้าของรอเจ้าของสักครู่หนึ่ง
นั่นแหละ เออแต่ดีใช่ไหม
ดีอร่อย
มีติอะไรปะ
นี่
ฮะ
มีมะระไม่ขม
ก็ตูดไหม
ชอบกินมะระขมสั่งเบิ้ลนะคะล่าสุดเบิ้ลเนื้อหนังแล้วก็สองที่สองใจว่าเอาไส้ด้วยดีไหมเรากลัวกินไม่หมดเพราะฉะนั้นนะบอกเลยเออเรียงลำดับก่อนไม่เรียงลำดับความอร่อยให้เนื้อหนังที่หนึ่งเนื้อดีมากอะเนื้อนุ่มแบบนุ่มเลยอะ
อ้าวเนื้อหรือเนื้อหนัง
เนื้อหนังก็ตัวเนื้อมันดีไงมันไม่สาบปกติแล้วว่าชอบกินเนื้อหนังอยู่แล้วเพราะว่าเนื้อมันชอบสาบต้องเอาหนังที่ความนุ่มของหนังมาช่วยแต่ทีนี้มันมันนุ่มกับนุ่มมันดีสอง
อืม
ไส้ให้เนื้อหนังให้ไส้ ชอบทุกอันนะแต่ว่าที่อยากพูดถึงคือเต้าหู้ เพราะว่าเป็น เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบเต้าหู้แต่เต้าหู้ที่นี่กินได้เออเต้าหู้ที่นี่นิ่มมากแล้วก็ไม่เหม็นเต้าหู้เกินไปปกติเต้าหู้พวกนี้ชอบเหม็นเต้าหู้
แล้วจะแข็งแข็ง
อืมมีอะไรไหมคะ
ไม่มีอร่อยดีครับ
คากิไง
คากิก็กินก็อร่อยอ่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เป็นคนไม่ได้ชอบคากิเป็นคนชอบเนื้อหนังอืม
เนื้อ เนื้อล้วนอ่ะ
แล้วก็แล้วก็หน้าตาสะอาดสะอ้าน
เออดูสะอาดที่สำคัญคือดูสะอาดมากที่เนี่ย
พริกกระเทียมค่ะ ไหนครั้งแรกกินครั้งแรกเป็นไง
ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยกินข้าวขาหมูกับพริกกระเทียมเลยอ่ะกินซะเกือบหมดเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
กระเทียมของเราแกะนะคะ นี่ แกะแกะ
มันมันพูดแต่เรื่องเนี้ยพูดตลอดเลยกระเทียมแก่นะกระเทียมแก่นะประมาณรอบที่ห้าแล้วอ่ะ
ไม่คือ <laughs> คือที่อื่นอ่ะ พี่จะเห็นกระกระเทียมไม่แกะใช่ปะ
อาจเจอหลายร้านที่ไม่แกะจะจะเขาแกะเป็นกลีบ
เพราะเขาเม็ดเล็กมากด้วย
เป็นเป็นกลีบให้แต่ว่ายังมีไอ้หนังของกระเทียมเปลือกบางๆอยู่
เปลือกเปลือกเปลือกไม่หนังไม่หนังหุ้มเป็นเปลือก <laughs>
หนังหุ้ม เนื่องจากดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการ
ก็มาช่วยน้องไหมล่ะฮะ
เหมือนเป็นพิธีกร ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพลแล้วนะคะ เป็นเจ้าของสาขาหนึ่งนะคะที่เอง
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะ ถามเลย
อ่ะ
ถามถึงสาขาหนึ่ง สาขาหนึ่งเปิดมากี่ปีแล้ว
ครับผม จะเปิดมาสี่สิบปีแล้วครับ
สี่สิบปีแล้ว ไม่ใช่ร้านข้าวขาหมูกะโหลกกะลา อยู่มาสี่สิบปีแล้ว
อืม
เป็นรายได้หลักของครอบครัว
เออ
นี่กินที่นี่นี่รู้สึกแปลกมากตรงที่มันเค็ม
อ่า
อ่า มันไม่ได้หวานนำเหมือนข้าวขาหมูที่อื่น ก็เลยจะถามว่าเอาสูตรมาจากไหน
ใช่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจทำรสชาตินี้
ก็คือสูตรมันก็มาจากคุณพ่อตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วก็มันก็จะเป็นรสชาติที่ออกไปทางเค็มจะไม่หวานครับส่วนใหญ่ขาหมูที่อื่นมันก็จะออกหวานนำอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แต่ที่เนี่ยจะทำเป็นรสชาติแบบ
อืม ก็คือหมายความว่าเราก็มี target ของเรา มีลูกค้าที่ชอบรสชาติเนี้ย ถูกไหม
ใช่ฮะที่เขาไม่กินหวาน
จะบอกว่าเปิดสาขาสองมีคนก็บอกว่าขาหมูเราเค็มขาหมูเราเค็มบอกว่ามันต้องออกหวานหน่อยไหมเราก็เลยไปบอกน้องคือเป็นน้องเขยเราเราก็บอกน้องว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเค็มน้องก็เลยบอกว่าของเรารสชาตินี้ครับเราต้องหนักแน่น
ก็เค็มมาทำไมอ่ะอย่างเงี้ยอืม
เราต้องหนักแน่นก็มี signature ของเราเออ
เออเรื่องสำคัญคือเรื่องซูวี ทำไมถึงคิดทำแปลกมาก
ซูวีมันเป็นการทดลองมันเรื่อยๆอยู่แล้วครับว่าที่ร้านเนี่ยเราพยายามหามาตรฐานเพื่อจะขยายสาขานี่แหละแต่มันก็ไม่ทำขยายสาขาไม่ได้ดีเพราะว่ามันต้องมาตรฐานมันไม่แน่นอนเราก็เลยใช้เครื่องซูวีเข้ามาทำให้มันได้มาตรฐานมันก็จะมีมาตรฐานที่มันเท่าเทียมกันตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขนย้ายไปขายที่ไหนก็ง่ายไปหมดทุกอย่าง
อืม เพราะว่ามันก็แพ็คอยู่แล้วไปแบบนี้ใช่ไหมนี่เอากระจกมาตั้งไว้ตรงนี้เหรอ
ไม่จำเป็นต้องยกหม้อไปใช่ก็แพ็คไปอยู่แล้ว
หรือว่าไง เหมือนไหมล่ะ
<laughs> เหมือนว่า <laughs> เออบอกว่าเมื่อกี้ที่กินอ่ะพี่ถามว่าหมูมันนุ่ม
เออ นุ่มมาก นุ่มแล้วชุ่ม
เออ
เพราะปกติเออ
ใช่ฮะ
ถ้าวิธีการทำทั่วไปมันจะออกสากๆแห้งๆนิดนึงใช่ไหม
คือเนื้อเขาต้มไปเรื่อยๆน่ะน้ำมันเดือดมันก็เหมือนต้มให้น้ำพะโล้เข้าไปแทรก
อืม อืม
ที่มันนุ่มได้เพราะว่ามันเปื่อยไปแล้ว
อืม
แต่ของเราอ่ะความอร่อยมันจะอยู่ที่เนื้อมันจริงๆ
อืม
คือเวลากินแล้วมันจะมี texture ของเนื้อหมูอยู่แล้วเครื่องเทศที่เราหมักเข้าไปมันก็ทำให้หมูมันมีความหอม
อืม ตามเขาเลยมันถึงออกมาดี มันถึงออกมาแล้วแบบนุ่มดีจังเลยอ่ะ
คือหมูมันยังมีความจุยซี่ของมันอยู่คุณภาพมันแล้วเป็นหมูอนามัยของเบทาโกด้วยก็โหยิ่ง
ใช่ ก็คือ
เพอร์เฟก
ง่ายๆเลยจากที่กินมาข้าวขาหมูโดยทั่วไปจะเอาน้ำราดเนี่ยเป็นตัวเป็นเรื่องโกงเรื่องหนึ่งในการทำให้หมูชุ่มขึ้นมาก็คือใช้น้ำราดแต่เนื้อหมูที่นี่คือมันชุ่มด้วยตัวมันเองเพราะฉะนั้นเวลากินมันก็เลยจะรู้สึกถึงเนื้อหมูฉ่ำๆมากกว่า
ใช่ฮะ ได้เคี้ยวหมูจริงๆความอร่อย
อืมอืมซึ่งนุ่มมากด้วย
คือที่เอาทารามา confirm เพราะว่าปกติแล้วทารา
อะไรขี้ติ
<laughs> ขี้ติเรื่องเยอะคือเรื่องกินอ่ะเยอะจริงๆเราก็เลยอ่ะมาเลยมาด่าหรือว่ามาชม
อืม อืม
ก็
ก็ห้ามตัดนะตรงที่ด่าอย่าตัดทิ้ง
มีอะไรก็ติแนะนำติชมมาได้ครับแล้วก็
ติไปแล้ว
เออมาละ
อ่า
นางบอกว่าไม่ขมว่ะ
เออก็ผมผมแล้วก็ตอน
อ๋อ
ของเราเป็นตุ๋นไง
นี้นั่งหันหลังให้ทุกคนเพราะว่ากลิ่นกระเทียมมันโหดมาก นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินข้าวขาหมูและมีพริกกระเทียมเพราะไม่เคยกินพริกกระเทียมกับข้าวขาหมูเลยรู้สึกว่ากินทำไมวะไม่เห็นจำเป็นผมคิดเออมันอร่อยว่ะมันดีมากเลยแต่มันไม่ควรคุยกับใครอีกแล้วอะแบบ
อืม อืม แล้วกระเทียมเราแกะกลีบนะ
แกะให้แล้วมันพูดแปดรอบแล้วเนี่ยว่ามันแกะเปลือกให้ไม่ต้องถุยออกไม่ต้องเคี้ยวเปลือกเออมันดีมันดีมันอร่อยจริง
<laughs> เออ เออ ก็เลยต้องเอาเจ้าของสาขาหนึ่งมา confirm ด้วย
เออรบกวนคุณพลช่วยฝากร้านไว้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านขาหมูพอสี่สาขาสองที่ถนนเทพารักษ์นะครับ
เทพรักษ์
เทพรักษ์
<laughs> เทพารักษ์
เทพรักษ์อยู่สมุทรปราการ
เทพารักษ์เนี่ย
เทพารักษ์ตัดใหม่
เทพารักษ์เนี่ยพี่
เออ เทพารักษ์
ใช่ฮะอยู่เส้นตัดใหม่นะครับเส้นตัดใหม่ทางที่จะออกไปบางเขนนะครับ
ให้อภัยให้อภัย เออ
ฝากด้วยครับที่นี่เป็นมาตรฐานที่สูงกว่าที่ร้านแน่นอนครับ
เอ้
เอ้
ย
ย
แล้วสาขาหนึ่งไม่พูดถึงเหรอ
สาขาหนึ่งครับสาขาหนึ่งก็ขายดีอยู่แล้ว
ขายดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องโฆษณาอย่างเงี้ยเหรออะไรวะ
สาขาหนึ่งก็ทาน
เผื่อเขาใกล้ตรงนั้นไง
อ่าฮะใช่ไปทานได้ตรงนั้นก็คือความดั้งเดิมก็อยู่ตรงนั้นหมดฮะ
เออ
ก็คือที่ ที่
ที่สาขาสอง
อยู่ที่ไหน ที่สาขาหนึ่งอะอยู่ไหน
อ๋อสาขาหนึ่งอยู่ดินแดงครับ
อ๋ออยู่ดินแดงอ่ะ
<laughs> ตรงข้ามประชาสงเคราะห์ซอยหนึ่งครับสาขา
อ่ะ
เออ
หนึ่งใช่
เพราะว่าไม่แยกลูกค้ากันหรอกถ้ามันจะไกลกันขนาดเนี้ยอืม
เออ เพราะว่าที่นี่ก็ลูกค้าจากสาขาหนึ่งมาตรงนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าเขาอยู่ละแวกนี้ เขาก็ไม่ต้องไปไกลถึงนู่น
เออ
ก็กินที่นี่
คือที่เนี่ยมีความพิเศษเพราะว่าเราเรื่องขยายสาขาเราซีเรียสมากเพราะว่าการจะขยายสาขาบางที่อาจจะเอ้ยมาที่ทำไม drop กว่าอะไรเงี้ยแต่เราเลยสร้างมาตรฐานที่สูงกว่าแล้วก็นำมาที่นี่เพื่อให้ที่นี่ทำออกมาได้ได้ดีกว่าที่ร้าน
เอ้าเป็นงั้นวะ
มีองศากำหนดมีเครื่องวัดปริ
อืม
มีเครื่องวัดความเค็มด้วยเด้อ
เครื่องวัดความเค็มตลอด
อืม
เออ
ฮะ
ก็คือนอกจากมือเขาเรียกว่าอะไรน้ำหนักมือในการปรุงรสแล้วความนุ่มของหมูเราใช้วิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นมันจะเป๊ะเท่าเดิมเสมอ
ใช่ฮะ
แห่งโลกอนาคตจ้ะ
แห่งโลนะ
เป็นข้าวขาหมูแห่งโลกอนาคตสาขาสองนะคะที่ด้อยกว่าสาขาหนึ่งมีเรื่องเดียวเสียงรถ
<laughs>
พูดไปพูดมารถฟูเฝ้าฟูเฝ้าตลอดเวลาเราก็จะแบบนิดเดียวมีมลพิษทางเสียงเท่านั้นเออที่ต่างกัน
แล้วก็ค่อยเข้ามา
ก็สั่งกลับบ้าน Delivery ก็มีให้ครบทุกอันเลย
อ่า มี Grab มี Food Panda มี
ใช่
Line Man Gojek สั่งได้
ทางที่ดีก็สั่งตรงกับร้านเอาเบอร์ร้านไปแล้วสั่งตรงร้านจะได้ไม่โดนหัก จี พีนะคะแล้วก็เรียกรถมารับเอาอืม
เออ
ทำไมต้องเป็นพออ่ะเออลืมถาม
เขียนด้วยนะ เออ
ตรงนั้นมันเป็นอาคารพาณิชย์พอดีครับแถวนู้นคนแถวนู้นเขาเรียกกันติดปากเลยก็คือพอสี่ของพอสี่เรียกกันมา
อ๋อ อ๋อแถวนั้นเขาเรียกพอสี่
ใช่
อาคารพาณิชย์หลังที่สี่ มันก็เลยเป็นพอสี่
ใช่
ตัวย่อ
อ๋อก็เลยชื่อขาหมูพอสี่
ถ้าจะชื่อแบบข้าวขาหมูอาคารพาณิชย์หลังที่สี่จะยาวไป
ใช่
ฉะนั้นวันนี้พอแล้วนะถือว่ารีวิวครบถ้วนอร่อยค่ะอยากให้มาไปแล้วนะ
อืม พอ
สวัสดีค่ะบ๊าย
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บาย